ครับ หลังจากที่เสร็จภารกิจเนาะนะครับ เบิดมือเบิดเว้นเลยพี่น้องนะครับไม่มีปฏิสัมพันธ์กับ TikTok เลยนะครับ วันนี้นะครับบ่ได้ บ่ได้เข้ามาเบิงบ่ได้เข้ามาแง่งกันเลยมื้อนี้ เออคิดฮอดคิดถึงกันบ่ หัวข้อน่ะคิดฮอดคิดถึงกันเด้นะครับสวัสดีครับนะครับทักทายครับนะครับทักทายอย่างเป็นทางการเนาะ นะครับว่าสิ มาร้องมาล่ำทำเพลงนะครับแต่ว่ามันก็ เสียงมื้อนี้ เสียงไปไสบุเนี่ย นะครับพอดีพี่สาวมาย้ายบ้านนะครับก็เลยม้าง นะครับบ้านซอยเพิ่นนั่นเองพี่น้องมามามานะครับ กำลังจะทำโมบายนะครับเฮ็ดนก เฮ็ดนกจำลองพี่น้องนะครับ จากขนเป็ด นะครับเพิ่นลาบเป็ดเมื่อหมู่บ้านก่อน เสียดายครับ เอาไปถิ่มกับเป็นขยะซื่อๆ นะครับ ทักทายกันได้ครับ ทักทายกันได้ เออ คิดฮอดคิดถึงกันเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับผมคุณคุณซาลอนนะครับ บ่เห็นคอมเมนต์อยู่หน้าไลฟ์ผมบ่เห็นคอมเมนต์ แต่ท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งเห็นครับ พี่น้อง คุณน้ำหวานซาลอนสวัสดีครับนะครับ แต่ว่าถ้าเครื่องอื่นครับสิเห็นคอมเมนต์พี่น้องแต่ว่าอยู่หน้าไลฟ์บ่มีคอมเมนต์ <coughs> นะครับบ่แม่นผมบ่ได้ยิงเด้ คอมเมนต์รัวๆเลย บ่เห็นเด้ บ่มีคอมเมนต์ครับพี่น้องปาดปาดปาด อีหยังคือรัวๆจังซี่ปาดปาดหนึ่งร้อยห้าสิบ user แล้ว คุณอ่านนายหอยเคนสวัสดีครับอ่านนายหอยเคนสวัสดีครับนะครับพอดีมื้อนี้ผมบ่ได้เข้ามาเบิ่งเพื่อนๆเลย นะครับพอดีพี่สาวนะครับผมก็คือรื้อบ้านแหม นะครับก็เลยไปซอยเพิ่นนั่นเอง <coughs> ใส่สีงานขาวดำเนี่ยอย่างเนี้ยเนาะนะครับก็คือ ชุลหุกันเลยนะครับผมแล่นหาปลาร้ากันจ้าละวัน เออ นะครับแล่นหาปลาร้ากันจ้าละวันพี่น้อง นะครับปลาร้าเพิ่นเอามาเข้าครัว ปลาร้าผมบ่มีขวดใหญ่ผมก็เลยแล่นไปหาน้ำตัวแทนนำร้านค้าไปซื้อต่อเพิ่น เออนะครับก็ซื้อตามราคาที่เพิ่นขายนั่นล่ะพี่น้องเห็นบ่ นะครับเพิ่นซื้อจากเฮาเท่านี้เพิ่นเอาไปขายเท่านั้นผมก็ไปซื้อเท่านั้น นะครับตามราคาที่เพิ่นขายเลยเอามานะครับเข้าครัวในงานขาวดำงานบวชก็หลายพี่น้องเนาะนะครับอีสานภาคอีสานของเฮาช่วงนี้มีการมีงานงานบุญนะครับผมอย่าลืมเด้อนะครับปีละเที่ยสองเที่ยเท่านั้นเองนะครับบุญแม่นบ่นะครับอย่าลืมครับ เข้าวัด ฟังเทศน์ฟังธรรมครับก็ดีคือกันพี่น้อง เพื่อที่จะชำระล้างครับ น้ำมันบ่สามารถสิอาบได้ เฮ็ดให้จิตใจของเฮามันสะอาดได้เด้ อาบน้ำซุมื้อ อาบน้ำซุมื้ออยู่โคตรบ่สกปรกบ่แม่นครับ การที่เฮาฟังนู่นนี่นั่นสิ่งดีๆครับ มันก็สิสามารถเฮ็ดให้เฮาเปลี่ยนชำระนะครับ สิ่งเก่าๆได้นั่นเอง เออฝากไว้นำเด้อครับเด้อนะครับ เป็นคอนเทนต์นะครับ อยู่หน้าไลฟ์ก็สิเป็นความรู้แน่นะครับ เป็นความรู้คู่กับ อ่าเป็นเป็นความรู้นะครับ คู่กับอ่าการขายคู่กับ เขาเรียกว่าแบบไม่เหมือนใครแบบบ่ซ้ำผู้ใดพี่น้องนะครับ บุคลิกภาพเราก็เหมือนกันครับสำคัญแฮงนะครับ การที่เราออกมาล่าไลฟ์เฮ็ดจั่งใดให้มันเป็นธรรมชาติ หลายๆคนครับนะครับ ผมยังมองหาหลายๆคนยังมองหาอยู่นะครับ การที่เราออกมาหน้าไลฟ์เป็นธรรมชาติ การที่วางตัวหรือพูดยังไง ให้มันคล่อง อันดับแรกเลยครับ ขอคน ขอคนอีหลีแหมพี่น้อง แล่นลืดๆๆผมก็ไล่ตา ไล่ตาเด้พี่น้อง เออบ่ต้องแล่นไปไสครับ ลืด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 อยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่นพากันไปดันเข้ามา เอาคนอีหลีแม่อ้ายอ้าย TikTok เนี่ยก็เห็นแต่อ้ายเนี่ย เนี่ย พี่ชายฮักเนี่ย เนี่ย ไอ้เคนเนี่ย เออนั่นกำลังเข้ามาน่ะทักทายจ้านั่น ผู้ใดนี่ ผมต้องเอาหยังมาบังเนาะมันจะเสียงคอมเมนต์ทักทายจ้า นั่น พี่ล่าสวัสดีครับพี่ล่า อันนี้แหม่เปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทยได้บ่ครับ อันคุณนี่หยังเอ่ยเนี่ย เขามาเบิ่งเรื่อยๆก็คือเป็นฮู้จักกันมาโดนแล้วเด้แต่ว่าผมผมบ่สามารถที่ที่เอ่ยชื่อได้แหมอ้อย อ้อยใจเองเอาพี่อ้อย นั่น เปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทยได้บ่เนาะเห็นบ่เราชื่อนัดนั่นแหมเออสวัสดีจ้า สวัสดีครับนะครับ ผม เห็นบ่เปลี่ยนอ่าพี่อีหยังเนี่ย พี่พี่พระ อ่านบ่ทันเลยคอมเมนต์ขึ้นเลื่อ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 นจังซี่เนาะนี่เนาะหึอันชื่อหยังกันเนี่ยนี่ อันอีหยังก่อนเดี๋ยวเด้อครับเพิ่นชื่อหยังนี่หึพี่พา พี่พี่พาดบ่พี่พาดพารวย สวัสดีครับพี่พาดพารวย สวัสดีครับนั่นเพิ่นให้ดอกกุหลาบเฮาเพิ่นก็ไปจ้อย นั่นอ่ะสวัสดีครับพี่เดือนสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่เดือนด้วยนะครับ สวัสดีครับนะครับ ผมลูกศิษย์ลูกหาก็หลายหลายพี่น้องมื้อนี้บ่มีปฏิสัมพันธ์กับ TikTok เลยนะครับจักเพิ่นดันผู้ใดมาแน่ๆดอก ผมก็อ่านคอมเมนต์บ่ทันซะเหลือเกินเอากองทองอัดกองทองไม่กองทองไม่อีกแล้ว กองทองสตอรี่นะครับติดตามกันไว้ได้พี่น้องเด้อเข้าไปเบิ่งคลิปกันได้ประโยชน์จากคลิป จังกดติดตามเพิ่น เออเพราะอีหยังเพิ่นสิแจ้งเตือนนะครับให้เฮาเรื่อยๆจากคลิปคลิปลงคลิปเพิ่นสิแจ้งเตือนเฮากับเขามาเบิ่งเอาความรู้เอาสาระนำช่องของเพิ่นพี่น้องถูกจริตถูกจิตถูกใจจังค่อยกดติดตาม เออช่องนี้บ่แม่นช่องอันติดตามเพื่อน เข้าใจบ่นะครับ อยากให้เป็นคนอีหลี อยากให้เป็นคนอีหลี อยากให้มีคุณภาพพี่น้อง เพราะช่องเขาไม่ช่องเขาก็ช่องเราช่องเพื่อนบ่ไม่ใช่ช่องเพื่อน ช่องเรากับช่องเพื่อนครับเขาต้องมีปฏิสัมพันธ์สื่อถึงกันครับ อย่างต่อเนื่องเขาจังสิมีคุณภาพ ช่วงนี้ไม่ว่างดูพี่นัดเลยนั่นนะครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ว่างบ่เป็นหยังเฮาฮู้กันอยู่แล้วเฮาฮู้กันอยู่แล้วครับ เออนะครับ คนไหนที่บอกว่าไม่ว่าง นั่นแหละครับเฮากำลังเติบโต และหลายคนครับ บอกตัวเองบอกว่าไม่ว่าง แต่กลับไปทำสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์อ่านะครับ แต่ผมเชื่อว่านะครับผมร้อยสองร้อย user นะครับผมคงจะบ่มีเวลาได้มาพ้อกันแม่นบ่ถูกต้องไหมครับ ผมก็ไลฟ์บ่เป็นเวลาคือกัน ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามามีคุณภาพ เพราะการที่เราไม่ว่าง เราไปโฟกัสในสิ่งที่มันเกิดประโยชน์นั่นเอง แวะมาแป๊บจ้าอ่าแป๊บกับบ่เป็นหยังครับ แป๊บกับบ่เป็นหยังนะครับ ถือว่ามีคุณภาพครับ เพราะเฮาได้มาพ้อหน้าพ้อตากันพี่น้อง เพราะหัวข้อคิดฮอดคิดถึงก่อนนอน เออ นั่นเห็นบ่เยี่ยมมากครับ ฝันดีจ้านะครับ หนูขายขนมอยู่ ทุกวันจ้านะครับ เยี่ยมมากครับ การทำมาค้าขายพี่น้องเฮาต้องพัฒนาเจ้าของหรือว่าพัฒนาสูตรขนมของเรา ใช้เวลาที่เราบอกว่าเราไม่ว่างไปพัฒนาสูตรขนมของเรา ให้มันเจ๋ง ให้มันยอดเยี่ยมครับ เอาสิ่งที่เราถนัดทำในสิ่งที่เราถนัดครับ อันดับแรกเลย การที่เราออกมาไลฟ์ก็เหมือนกัน อยากไลฟ์เป็นธรรมชาติ คนไหนที่อยากออกมาไลฟ์อยากออกมา entertain อยากออกมาหน้ากล้อง ให้มันเป็นธรรมชาติที่สุด แบบไม่สะดุด มื้อนี้ครับ มื้อนี้ครับ ขอมอบสิ่งนี้ให้เป็นของขวัญก่อนนอนพี่น้อง อยากรู้ครับ อยากรู้ พิมพ์ สี่ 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 มาครับพี่น้อง ผู้ใดมักสี่ครับ เริ่มสิมีสาระเริ่มสิมีความรู้ครับ อันโตปลอมๆก็สิเริ่มเด้งออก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  พอเฮามาแบ่งปันความรู้เออนะครับ ขอคนอีหลีไอ TikTok ผมขอคนอีหลีครับ มันเป็นเพียงตัวเลขครับ อย่ามาหลอนกัน เออ ผมบอกว่าแอบแอบผู้เดียวผมก็เว้ามาแล้ว ผมบอกแวบๆผู้เดียวผมก็บอกมาแล้วครับ มีค่าที่สุดเพียงหนึ่งคนครับที่เบิ่งผม นั่นแหละครับ เพิ่นให้ค่า เพิ่นมีค่าสำหรับผมหลายๆพี่น้องเพราะอีหยัง เพิ่นเสียสละเวลามาเบิ่งเฮาแม่นบ่ เพิ่นให้ค่าเฮาเฮาก็ต้องให้ค่ากับเพิ่นไปให้คุณค่านั่นแสดงว่ามักสีกันทั้งนั้นเลยทีเดียวเชียวละ <laughs> เออ เสียวสาราหรือสิบ่เอาสาราวะ อ่าเฮาแต่งตัวเป็นโค้ชเป็นครูแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ อ่า <laughs> ถ้าเราอยากออกมาไลฟ์ให้มัน ให้มัน <laughs> มันโกรธบ่ได้แหม คนเคย คนเคยให้ ให้ให้ให้ขำไปเฮาก็ต้องมีขำแหน่จักหน่อยเนาะเอาสาระไปพร้อมเนาะเอาขำไปพร้อมเด้อพี่น้องปะปนกันไป อย่าฟ้าวผู้ผู้ลางคนกับอ่านไว้ก่อนเหี่ยวนั่นเอาอ่านไว้ก่อนครับอย่าฟ้าว อย่าฟ้าวพิมพ์ห้าห้ามา เออ นะครับผมบ่แม่นเครื่องใช้ไฟฟ้าประหยัดไฟเบอร์ห้าบ่ต้องพิมพ์มาพี่น้อง นะครับ <laughs> ขนาดคนบอกก็หัวเราะจนหน้าแดง โอ้ยมันบ่แม่นแนวเฮา โอ้ออกก่อนหูสู เออเนาะ เป็นโค้ชเป็นครูเป็น บ่ได้ละบ่ได้บ่ได้บ่ได้วิชาการเกินไปปะบ่เอา มันบ่แม่นแนวเฮา เออ เฮ้ยใส่เสื้อขาดๆคือเก่ามันดีแล้ว แม่นบ่ เออจังซี่สบายๆเนาะแบบสบายๆนะครับชิวๆพี่น้องนะครับชิวๆครับชิวๆ คือเท่ๆนั่นเห็นบ่นะครับสวัสดีครับพี่พรสวัสดีครับเท่มึงใดถอดออกแล้วอุ้ย มาทงมาเท่อีหยังอยู่เนี่ย เป็นตาเป็นบ่ เออนะครับผู้ลงคนมันก็ว่าป๊าด เจ้าสมาคืออันนั้นแท้ คือหยังล่ะเอื้อย เจ้าสมาคือเวียแท้ เนาะ ลูกศิษย์บางคนบอกว่าสมาคือเวียแท้โค้ชโค้ชนัดขาสมาคือเวียแท้ เวียอีหยังล่ะลูกศิษย์ เวียสกลนคร <laughs> เวียสกลนครพี่น้อง นั่นเห็นบ่ นะครับอันดับแรกเลยนะครับใส่ชุดที่เฮาถนัด ใส่ชุดที่เฮาถนัดบ่เขินบ่อายใส่ชุดที่เราถนัด บ่แม่นว่าผู้ลางคนครับบ่เคยใส่สูทบ่เคยใส่เสื้อผ้างามๆเสื้อผ้าที่เฮาออกไปเที่ยวน่ะเสื้อผ้าที่เฮาออกงานน่ะเอามาใส่ไล่ปึ๊บรู้สึกเขินอายได้บัดทีเนี่ย เขินอายเพราะหยังย้าน ย้านหมู่ย้านพวกอยู่ในบ้านย้านหมู่ย้านพวกสมัยเรียนเขามาเบิ่ง นะครับมันก็เลยลดลดลดอะไรครับ ลดจุดหน่อยครับมันสิลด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 ลงลดลงให้เฮาให้เฮามีความอายเกิดขึ้นพี่น้องให้เขามีให้เฮามีความอายตะหงิดตะหงิดอยู่อันดับแรกใส่ชุดใส่ชุดที่มันดูเรียบร้อยธรรมดาธรรมดาก็ได้อันดับแรกเด้ เออ อันดับแรกบ่แม่นว่า นะครับถูกครับเข้าไปเรียนนำช่องโค้ชช่องครูแหงแต่สอนแบบ สนั่นหวั่นไหวเลยครับชั่วโมงเนี่ยโค้ชครูดังๆสอนมื้อละห้าหกชั่วโมงอยู่หน้าไลฟ์ครับได้ความรู้มากมายครับนะครับผมนี่คือสำคัญที่สุดคือ นะครับซุมื้อนี้เพิ่นสอนเพิ่นสอนกันแบบสนั่นหวั่นไหวครับห้าหกชั่วโมงครับ นะครับอย่างเช่นครับ พี่ชายของโค้ชก็คืออ้ายมนครับครูมนคนพันฮีโร่ โค้ชเป็นโค้ชเป็นครูครับ ให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ให้นักธุรกิจครับ ที่เพิ่นอยากเข้ามาสร้างตัวตนพี่น้องซุมื้อนี้จับเงินแสนเงินล้านมานัดต่อนัดแล้วเพิ่นสอนดีๆสอนมื้อละห้าหกชั่วโมง ในช่องทาง TikTok นะครับสังเกตได้เลย เพิ่นสิใส่เสื้อแดงๆครับใส่หมวกแดงๆพิมพ์ไปเลยครับครูมนคนพันฮีโร่ อ่าไปกดติดตามเพิ่นไว้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสอนดีๆครับ ถูกครับการที่เราออกมาไลฟ์เราต้องแต่งตัวบุคลิกของเขา ถูกครับการที่เราออกมาไลฟ์เราต้องแต่งตัวบุคลิกของเขา ผู้ใดมีปากกระดาษปากกาครับไล่นี่ให้ความรู้ ไล่นี่ให้ความรู้พี่น้องบุคลิกการแต่งตัว นะครับมันสิสื่อถึงพี่น้อง สิสื่อถึงครับภาพลักษณ์ของเฮา สื่อถึงความจดจำครับคนเพิ่นสิจดจำเฮาได้ครับพี่น้อง นั่นเอาซ่องนี้คือจดจำบ่ได้ วาย หาลังมือก็เป็นผู้หญิงหาลังมือก็เป็นผู้ชายหาลังมือก็พุ่นไปนั่งอยู่ ข้างถนนพุ่นน่ะ เออหาลังมือพุ่นขึ้นไปทั้งต้นไม้พุ่นหาลังมืออยู่ในป่าพุ่นน่ะ อยู่ป่าดอกสะแบงอยู่ป่าไม้พุ่นน่ะเฮ็ดกับข้าวตัวตัวอยู่พุ่นน่ะ ตำบักหอกตำบักฮุงไปแล้วพุ่นน่ะ พุ่นน่ะให้คนอยู่ในป่าอ้อยแล่นไปหาเพิ่นให้เพิ่นได้ซิม เอาหาละหมู่พุ่นหอเหินเดินอากาศอยู่เทิงพุ่นน่ะเทิงต้นไม้พุ่นน่ะ นะครับนี่แหละครับสิ่งที่เฮายังขาดอยู่ การ entertain คนเมืองครับอันดับแรกเลยบ่ต้องมาเลียนแบบ ให้เอาแนวทางไป adapt สิ่งสิ่งของที่เรามีอยู่อยู่ในบ้านเท่านั้นล่ะ เออ เข้าใจบ่ นะครับ adapt สิ่งของอยู่ในบ้านของเฮาที่มีอยู่ อยู่สวนผักก็มีแม่นบ่นั่น ไล่ไปนำสวนผักไปโลดพี่น้อง นั่งอยู่ในสวนผักครับเอาผักสดๆครับมาลวกมาเฮ็ดเมนูขึ้นก็ได้ นะครับมันเลิศจริงคืออย่างนี้สิบอกให้เอาแบบที่เรามีอยู่ครับเพราะเราจะไม่รู้สึกอึดอัดอันดับแรกครับเอาสิ่งที่เรามีอยู่เราจะไม่รู้สึกอึดอัดเออนะครับเนี่ยสิ่งของที่เรามีอยู่คือเอาสมมุติว่าสมมุติว่าโค้ชใช้ผ้าขาวม้าประจำอ่าหน้าหนาวเอาพันคอเนี่ยบ่หน้าฮ้อนเฮ็ดหยังเราก็เอาทำม่านเห็นไหมม่านหน้าต่างมุมนั่นมุมนี่มุมนั่นมุมนี่นะครับเห็นไหมเนี่ยมันก็สวยนะเห็นไหมครับมันก็เป็นฉากข้างหลังให้เราได้ไลฟ์สดเอออีหยังข้างหลังดอกลาตีในบ้านเฮาก็มีนั่นเห็นไหมครับผมไม่ได้เอาสิ่งของที่มันนอกดาวอังคารมาเด้พี่น้องเอาสิ่งที่เรามีอยู่เออเสื้อที่เฮาใส่ออกงานเฮาก็เอามาใส่ก็ได้เห็นไหมนะครับแต่ให้เรามีไอเดียต่อยอดคำว่าไอเดียต่อยอดหมายความว่าให้เราไปดูช่องไปดูช่องครับไปดูต้นแบบไปดูช่องที่ในแนวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อไปดูช่องที่มีเป็นช่องในแนวในแนวเดียวกันในแนวของเราแนวอาหารไปเบิ่งช่องที่เพิ่นเฮ็ดอาหารว่าเพิ่นเฮ็ดคลิปแบบใดเออแนว entertain แนวอ่าแนวภาพอยากอยากได้ภาพอยากได้อ่าวิดีโอแนวแต่งภาพถนัดแต่งภาพถนัดถ่ายวิดีโอไปเบิ่งช่องโค้ชช่องผู้ที่เพิ่นมีคลิปวิดีโอแนว story แนวเรื่องราวให้ไปเบิ่งช่องที่เพิ่นเป็นเรื่องเล่า story ที่เพิ่นสอนเรื่องเรื่องนั้นแล้วเราก็เอากลเม็ดเคล็ดลับทีเด็ดของเพิ่นมา adapt ใส่เป็นของเจ้าของอย่าไปเอาแบบของเขามาทั้งดุนปึ๊บนะครับการที่เราไปลอกการที่เราไปเลียนแบบการที่เราไปลอกครับบ่มีผิดไม่ผิดนะคนดังๆช่องดังๆเขาก็ไปลอกมาทั้งนั้นแหละเขาไปขโมยมาทั้งนั้นแหละนะครับไอ้มุ่นเพิ่นบอกว่าขโมยคลิปขโมยเด้อลูกศิษย์ทั้งหลายไปขโมยคลิปไปขโมยคลิปขโมยคลิปไปขโมยไอเดียเพิ่นมานะครับหลายๆช่องบ่แม่นว่าไปขโมยหลายๆช่องปึ๊บแล้วเอามาสุมหัวเจ้าของลองผิดลองถูกบัดทีนี้เอามาตัดต่อลองผิดทายมึงอ่าการรีวิวสินค้าจังไหนจังไหนจังไหนนะครับเอามา adapt ใส่ผมเชื่อว่าทุกคนครับทุกคนมีพรสวรรค์ทุกคนมีคำพูดเราต้องเรียบเรียงคำพูดของตัวเองด้วยเรียบเรียงครับการที่เขาพูดเก่งการที่คนพูดเก่งครับเขาบ่ได้พูดเก่งตั้งแต่ไล่แรกครับพี่น้องเป็นการพูดในอ่าหน้าไลฟ์เป็นการอัดคลิปวิดีโอดูดูด้วยตัวเองครับ เบิ่งแล้วเบิ่งอีกเบิ่งแล้วเบิ่งอีกลบแล้วลบอีกลบแล้วลบอีกพี่น้องนะครับถามว่าเขาเบื่อไหมเบื่อคือกันมีอารมณ์เบื่อคือกันมีอารมณ์น้อยบ่มีอารมณ์น้อยครับแต่เราก็ต้องฟื้นให้ไวครับเพิ่นบอกว่าล้มแล้วต้องฟ้าวลุกบ่มีผู้ใดสิมาดึงเขาขึ้นได้ล้มแล้วฟ้าวลุกครับคนที่พูดเก่งหรือประสบความสำเร็จครับเขาล้มแล้วเขารีบลุกขึ้นบ่แม่นว่าน่าเบื่อโอ้ยบอกก็บ่เป็นคือเขาอุ้ยบอกก็บ่เป็นคือซ่องนี่บอกก็บ่เป็นคือซ่องนี่ไปเรียนนำโค้ชนั่นไปเรียนนำครูนี่ไปเรียนนำโค้ชนั่นไปเรียนนำครูนี่เรียนไปเรียนมาปึ๊บเอามาสุมหัวเจ้าของว่าซั่นบ่ลงมือทำจักเที่ยเพราะอยากอายย้านไปเบิดเอาโลดในโลกใบนี้ครับไม่มีผิดไม่มีถูกคือกันนั่นล่ะไปจีบผู้สาวผู้บ่าวนั่นน่ะแรกๆอะคือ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 กักกักคือคือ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 กักกักมาน้องมาแนงอยู่คือกันล่ะพี่น้องเออเออครับผมครับ <laughs> เจ้าคืองามแต่น้อครับ <laughs> ครับผมมื้อนี้ผมว่างครับอยากสิชวนเขาไปไสก็บ่ชวนครับอยู่หั่นล่ะเห็นบ่เหมือนกันคือไปหาผู้บ่าวจ้าเฮ้ยหืมจ้าบิดอยู่ว่าซั่นแม่นบ่แม่นหรือบ่แม่นเอาเออแม่นหรือบ่แม่นบิดอยู่ว่าซั่นนี่อื้อจ้าอุ๊ยเว้าบ่ค่อยเป็นเว้าบ่ค่อยเก่งจ้ามันพอได้กันนั่นขาขัวคือกลับบ้านดึกแท้กินหยังหลายแท้ไปเที่ยวไสเมื่อคืนว่าแม่นหางวาวแม่นบ่เออบ่แม่นหางวาวพี่น้องน้องนัดเปลี่ยนเครื่องใหม่เข้า Youpik บ่ได้เครื่องเก่าครับแม่นบ่บ่าวสกล